ทรัมป์หยุดขบวนรถยนต์ Cadillac One เพื่อหญิงสาวไร้บ้าน และสิ่งที่เขาทำนั้นจะทำให้โลกต้องตะลึงในบ่ายวันนั้นแสงแดดจ้าส่องลง มาอย่างแรงบนถนนที่คึกคักเสียงแตรรถ และก้าวเดินเร่งรีบผสมผสานกันเป็นจังหวะที่วุ่นวายของชีวิตในเมืองนำขบวนยาวรถ Cadillac One ของโดนัลด์ทรัมป์เคลื่อนผ่านเส้นทางที่แออัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่ผ่านมาใต้สายตาของผู้ที่เฉยชาภายในรถนำทรัมป์กำลังตั้งใจฟังรายงานจากที่ปรึกษาของเขาแต่ความสนใจของเขาก็ถูกดึงไปที่ภาพที่ไม่ธรรมดาบนทางเท้าหญิงสาวผอมบางอายุไม่เกินสิบปี ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางคนที่เคลื่อนไหวไปมาในมือเล็กๆของเธอถือป้ายกระดาษแข็งที่ขาดขาดพรุนพรุนด้วยข้อความที่เขียนเร่งรีบแต่ชัดเจนว่าโปรดช่วยเหลือครอบครัวของฉันต้องการปาฏิหาริย์อย่างยิ่งทรัมป์เอียงตัวไปทางหน้าต่างคิ้วขมวดเล็กน้อยเด็กหญิงสวมฮูดดี้สีเทาซีผมพันกันเป็นทุกบางส่วนปกคลุมหน้าที่เต็มไปด้วยคราบสกปรกดวงตาสีฟ้ากว้างของเธอจ้องมองรถที่ผ่านไปมาเหมือนกำลังค้นหาความหวังในโลกที่เย็นชาและไม่แยแสหยุดรถทรัมป์สั่งด้วยเสียงที่เด็ดขาดแต่สงบ ขบวนรถสะดุดลงอย่างกระทันหันทำให้รถที่ตามหลังกระเทือนเล็กน้อยภายในรถที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแลกเปลี่ยนสายตางุนงงตกใจกับคำสั่งที่ไม่คาดคิดทัน พื้นที่นี้ไม่ปลอดภัยเราควรจะดำเนินการตามเส้นทางต่อหนึ่งในรปภ.พูดอย่างระมัดระวังไม่ทรัมป์ขัดจังหวะสายตาของเขาไม่กระพริบจากตัวเล็กๆบนทางเท้าฉันต้องการรู้เรื่องราวของเด็กคนนั้นไม่มีใครกล้าแย้งทรัมป์เปิดประตูรถและก้าวออกมาทันทีที่ดึงความสนใจจากฝูงชนมีคนจำเขาได้และรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกบรรยากาศดูเหมือนจะหยุดนิ่งขณะที่เขาเข้าไปหาเด็กหญิงนั้นคุกเข่าลงเล็กน้อยเพื่อจ้องตาเธอชื่ออะไรคะที่รัก เขาถามด้วยเสียงอ่อนโยนแต่ยังคงเด็ดขาดหญิงสาวสะดุ้งตากระดิกกระด่างไปหายามรักษาความปลอดภัย ที่ยืนอยู่ใกล้ๆฉัน ชื่อลินลี่ค่ะเธอตอบ มือเล็กๆของเธอจับป้ายกระดาษแข็งเหมือนโลลินลี่เธอยืนอยู่ที่นี่ทำไมทรัมป์ถามต่อลดเสียงลงเหมือนจะให้ความมั่นใจเธอลินลี่กัดริมฝีปากดวงตากระพริบด้วยความกลัวก่อนที่เธอจะหาความกล้าในการตอบฉันแค่ฉันแค่ต้องการใครสักคนช่วยแม่ของฉันค่ะเธอป่วยหนักเราไม่มีบ้านพ่อของฉันเสียชีวิตในสงครามเสียงของเธอสั่นเครือ แต่ดวงตากว้างของเธอยังคงมีความมุ่งมั่นอยู่พ่อของเธอเป็นทหารที่ไหนคะทรัมป์ถามอย่างอ่อนโยนในตะวันออกกลางค่ะท่านลินลี่ตอบน้ำเสียงสั่นเครือเมื่อน้ำตาเริ่มคลอเบ้าเขาเป็นทหารวีรบุรุษ แต่เมื่อเขาเสียชีวิตเราก็สูญเสียทุกอย่างคำพูดของลินลี่กระทบทรัมป์เหมือนกับถูกต่อยเข้าที่อกเขาหายใจลึกตั้งตัวขึ้นและหันไปที่คณะที่ตามมา ดวงตาของเขาแสดงออกถึงความตั้งใจ เตรียมรถให้พร้อมเราจะไปดูที่บ้านของลินลี่เขาประกาศอย่างเด็ดขาดโดยไม่ให้มีการโต้แย้งทัน มันอันตรายมากยามหนึ่งก้าวขึ้นมาพูดด้วยเสียงต่ำแต่เร่งรีบเราไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของท่านในพื้นที่นั้นได้ทรัมป์หันไปหาเขาดวงตาแข็งกร้าวและไม่หลบสายตาถ้าเด็กสามารถยืนขายของบนถนนที่คึกคักเพื่อช่วยแม่ของเธอได้ ผมก็สามารถเสี่ยงไปที่พวกเขาอยู่ได้ถ้าคุณกลัวคุณก็สามารถออกไปได้ทีมงานเงียบกริบไม่มีใครกล้าคัดค้านต่อทรัมป์วางมือที่แข็งแกร่งแต่อ่อนโยนบนไหล่ลินลี่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นำทางไปเลออนไปพบแม่ของเธอกันขบวนรถเริ่มเคลื่อนตัวช้าๆผ่านถนนที่แคบลงเรื่อยๆภูมิทัศน์เปลี่ยนไป ตึกระฟ้าที่เงางามและร้านค้าหรูหราที่ถูกทิ้งร้างตามถนนแคบๆที่เต็มไปด้วยขยะภายในรถลินลีนั่งเงียบๆมือเล็กๆวางอย่างกระวนกระวายบนตักดวงตาของเธอสะท้อนถึงความหวังและความระแวงแต่ริมฝีปากที่แน่นแสดงถึงความมุ่งมั่นของเธอ เธอไม่ต้องการปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปเราเกือบถึงแล้วครับทรัมป์ เธอพูดเบาๆชี้ไปที่บ้านที่สร้างขึ้นอย่างง่ายๆซ่อนอยู่ลึกในซอยที่มืดครึ้มทรัมป์พยักหน้าคิ้วขมวดเล็กน้อย เขาเข้าใจตอนนี้การเยี่ยมชมไม่เพียงแต่เป็นการไปยังย่านที่ยากลำบากเท่านั้นแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อเปลี่ยนชีวิตไม่เพียงแค่ของลินลี่แต่ยังรวมถึงชีวิตของคนอื่นๆอีกมากมายที่เหมือนเธอแคดเดิลแอกวันจอดหน้าบ้านที่ทรุดโทรมอยู่ท้ายซอยเต็มไปด้วยขยะประตูไม้ทำขึ้นจากแผ่นไม้เก่าและหลังคาสังกะสีที่เต็มไปด้วยรูบางเด็กที่มีหน้าตาเต็มไปด้วยคราบสกปรกยืนนิ่งดวงตาของพวกเขาจับต้องไปที่ขบวนรถหรูทรัมป์ก้าวออกจากรถสายตาสำรวจบริเวณรอบๆที่ยากจนนั้นทีมรักษาความปลอดภัยรีบจัดตั้งกลุ่มเคลื่อนที่ สแกนทุกมุมมืดลินลี่มือเล็กๆของเธอจับมือเขาแน่นนำเขาไปที่ประตูหน้าและเบาๆผลักประตูไม้ที่เน่าเปื่อยแม่ของฉันอยู่ข้างใน เธอพูดเบาๆน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยทรัมป์เข้าไปดวงตาของเขาทันทีจับต้องไปที่เตียงเล็กๆในมุมห้องที่ผู้หญิงผอมแห้งนอนอยู่เธอพยายามลุกขึ้นนั่งดวงตาของเธอกว้างขึ้นด้วยความประหลาดใจและความระแวงขณะที่คนแปลกหน้าเต็มห้องเล็กๆแม่นี่คือทรัมป์ค่ะลินลี่พูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความหวังเขามาช่วยเราค่ะผู้หญิงคนนั้นมองขึ้นริมฝีปากแห้งแตกสั่นทรัมป์ครับเธอพูดเสียงลังเลเหมือนไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอเห็นเป็นจริงหรือไม่ทรัมป์คุกเข่าข้างเธอและยื่นมือออกไปคุณไม่ต้องพูดอะไร เขาปลอบโยนเธอด้วยเสียงสงบและอบอุ่น ลินลี่ทำได้ดีมากที่พาผมมาที่นี่ ผมอยากฟังเรื่องราวของครอบครัวคุณ ผู้ หญิงคนนั้นจับมือบางๆของลูกสาวเหมือนกำลังหากำลังใจจากเธอสามีของฉันแดเนียลเป็นทหารเธอเริ่มพูดด้วยเสียงอ่อนแอแต่มั่นคงเขาเสียชีวิตที่ตะวันออกกลางทิ้งฉันและลินลี่ไว้เขาตายหลังจากนั้นฉันก็ป่วยไม่สามารถทำงานได้และทุกอย่างก็พังทลายลงเราสูญเสียบ้านสูญเสียข้าวของและตอนนี้นี่คือทุกสิ่งที่เราเหลืออยู่ทรัมป์มองรอบๆบ้านที่สว่างไสวเพียงเล็กน้อยไม่มีแสงธรรมชาติ ที่ซึมผ่านผนังที่ปะติดปะต่อกันในมุมหนึ่งมีเก้าอี้แตกหักขาของมันยันอย่างไม่มั่นคง ขณะที่กล่องเก่าที่มีรอยใช้งานจำนวนมากถูกซ้อนกันเป็นที่เก็บของชั่วคราวเสื้อผ้าของเธอ แม่ของฉันป่วยมานานแล้ว ลินลี่พูดเบาๆน้ำเสียงแทบเป็นเพียงการกระซิบ ฉันพยายามช่วยเธอแต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปฉันไม่อยากให้เธอตาย คำพูดของลินลี่ทำให้ทรัมป์ชะงักไปชั่วขณะ เขามองลึกเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวลของเด็กน้อย เรี่ยวแรงของเธอที่แสดงออกมาทำให้ห้องที่เงียบสงบนั้นรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดหันไปหาทีมของเขาเขาพูดด้วยความเร่งรีบ ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ฉันต้องการรายงานเต็มรูปแบบเกี่ยวกับสถานการณ์ของครอบครัวนี้ทันทีต้องมีการประเมินสุขภาพของแม่ของเธอในคืนนี้ทรัมป์สั่ง โดยไม่ให้มีพื้นที่สำหรับการถกเถียงหนึ่งในที่ปรึกษาของเขาก้าวเข้ามาใกล้และกระซิบทาน พื้นที่นี้อันตรายควรไม่อยู่ที่นี่นานเกินไป จะดีกว่าหากปล่อยให้องค์กรที่เชี่ยวชาญจัดการกับเรื่องนี้ทรัมป์หันมาอย่างเด็ดขาดสีหน้าแข็งขัน เธอไม่ต้องการคำสัญญาเธอต้องการการกระทำฉันจะไม่ออกไปจนกว่าจะรู้ว่าทั้งสองจะได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็นเขาคุกเข่าเข้าลินลี่วางมือปลอบโยนบนไหล่เธอลินลี่คุณทำอะไรที่กล้าหาญมากคุณได้สู้เพื่อแม่ของคุณตอนนี้ถึงตาฉันที่จะต้องสู้เพื่อทั้งสองคนของคุณ ผู้หญิงบนเตียงร่ำให้น้ำตาไหลลงบนแก้มที่แห้งแล้งทรัมป์ครับขอบคุณครับฉันไม่รู้จะพูดอะไรทรัมป์มองเธอด้วยสายตาที่มั่นคงและเอ็นดูคุณไม่ต้องพูดอะไร สามีของคุณได้เสียชีวิตเพื่อประเทศนี้ นี่เป็นสิ่งน้อยนิดที่เราสามารถทำเพื่อคุณได้ทรัมป์มองตรงไปยังเธอด้วยเสียงที่ต่ำแต่เด็ดขาดคุณไม่ต้องขอบคุณฉันสามีของคุณได้เสียสละชีวิตเพื่อประเทศนี้ นี่คือหนี้ที่เราต้องชดใช้ให้กับครอบครัวของคุณ เมื่อเขาเดินออกจากบ้านเล็กๆที่ทรุดโทรมมีฝูงชนมาชุมนุมข้างนอก ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความหวังที่ระมัดระวังจับจ้องเขาอย่างใกล้ชิดทรัมป์หันกลับมามองไปที่ลินลีและแม่ของเธอก่อนแล้วจึงมองไปที่ผู้ที่ยืนกระจัดกระจายรอบซอย เรื่องราวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวเพียงหนึ่งครอบครัวเขาพูดอย่างเด็ดขาดด้วยเสียงที่มีอำนาจไม่อาจปฏิเสธได้นี่คือเรื่องราวของครอบครัวหลายพันครอบครัวที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเริ่มจากวันนี้เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นในฝูงชนลังเลในตอนแรกแต่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าที่เหนื่อยล้าเริ่มส่ำใสขึ้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังลินลี่ยืนข้างแม่จับมือเธอแน่นดวงตากว้างของเธอเปล่งประกายด้วยความเชื่อใหม่ทรัมป์หันไปหาที่ปรึกษาของเขาและพูดด้วยความเชื่อมั่นการเดินทางนี้ไม่สิ้นสุดที่นี่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นด้วยคำมั่นสัญญาที่ทรงพลังนั้นทรัมป์ไม่เพียงแค่ปลุกความหวังให้ก่อ ทรัมป์ยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของเขาสำรวจสภาพแวดล้อมที่ยากจนบ้านที่พังทลายซอย ที่เต็มไปด้วยขยะ และใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และสิ้นหวังที่ปรึกษาคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเร่งด่วน ท่านครับ เราต้องออกไปจากที่นี่ทันที บริเวณนี้ไม่ปลอดภัยและการปรากฏตัวของท่านกำลังดึงดูดความสนใจมากเกินไป หากมีอะไรเกิดขึ้น เราจะไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา ทรัมป์หันไปหาเขาสายตาคมกริบและแน่วแน่ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเรียกร้องความสนใจ ฉันมาที่นี่เพื่อทำบางสิ่งให้เกิดขึ้น ท่านสามารถออกคำสั่งจากสำนักงานของท่านได้นะครับที่ปรึกษากล่าวด้วยเสียงที่ยืนยัน ท่านสามารถออกนโยบาย และให้ทีมสนับสนุนเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้ ทรัมป์ส่ายหัวขัดจังหวะโดยไม่ลังเล ถ้าฉันออกไปตอนนี้มันจะส่งข้อความเพียงอย่างเดียว ว่าฉันไม่เต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่เกิดขึ้นที่นี่และอย่าลืมว่าฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ เพราะความสะดวกสบาย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกคนเดินเข้ามาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ท่านครับมีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันอยู่ที่ท้ายซอยเราไม่รู้ว่าพวกเขามีเจตนาอะไร แต่สถานการณ์อาจเป็นอันตรายได้ ทรัมป์หันไปมองที่ซอยด้านหลังกลุ่มคนเล็กๆยืนอยู่สีหน้าของพวกเขายาก จะอ่านออกเขาถอนหายใจลึกแล้วหันกลับไปหาทีมของเขาทำหน้าที่ของคุณปกป้องพื้นที่นี้ แต่ฉันจะไม่ออกไปเพียงเพราะความกลัว เขาคุกเข่าข้างลินลี่วางมือที่อบอุ่นลงบนไหล่ของเธออย่างปลอบโยน พาฉันไปพบเพื่อนบ้านของเธอลินลี่ ฉันต้องเข้าใจให้มากกว่านี้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ลินลี่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ฉันจะพาไปค่ะเธอพูดเสียงแผ่วเบา ทรัมป์ลินลี่และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองสามคนเคลื่อนตัวผ่านตรอกแคบๆ อย่างระมัดระวังดวงตาจากประตูและหน้าต่างจ้องมองพวกเขาด้วยความสงสัยความอยากรู้ปะปนกับความไม่เชื่อ ชายวัยกลางคนคนหนึ่งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยจากความเหนื่อยล้าและความลำบากยืนอยู่ที่ประตูบ้านที่เก่าโทรมเมื่อทรัมป์เดินเข้าไปใกล้ชายคนนั้นก้าวออกมา ท่านทรัมป์ผมไม่อยากจะเชื่อว่าท่านมาที่นี่จริงๆ ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงแหบแห้ง แต่ถ้าท่านมาที่นี่ท่านต้องรู้ว่าเราไม่ได้แค่ยากจนเราถูกลืมไม่มีใครสนใจเราเลย ทรัมป์หยุดสายตาของเขาจับต้องไปที่ชายคนนั้นรับฟังอย่างตั้งใจ ชายคนนั้นพูดต่อน้ำเสียงของเขาผสมไปด้วยทั้งความขมขื่นและความสิ้นหวัง คนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นครอบครัวของทหารที่รับใช้ประเทศนี้ แต่ไม่มีใครเห็นความเจ็บปวดที่เราต้องเผชิญหลังจากพวกเขาจากไป ลูกชายของผมต้องออกจากโรงเรียน พวกเราต้องดิ้นรนหาเศษอาหารประทังชีวิต แต่มันไม่เคยพอ ทรัมป์มองไปรอบๆบ้านเรือนที่พังทลายและใบหน้าที่อ่อนล้าเขาหันไปหาที่ปรึกษาคนหนึ่งน้ำเสียงของเขาหนักแน่นและเฉียบขาดราวกับคมมีด ฉันต้องการรายงานฉบับเต็มเกี่ยวกับทุกครอบครัวที่นี่ความต้องการของพวกเขาปัญหาของพวกเขา และฉันต้องการมันบนโต๊ะทำงานของฉันภายในเช้าวันพรุ่งนี้ ท่านครับที่ปรึกษาพูดขึ้นอย่างระมัดระวัง เราอาจจะประสานงานกับหน่วยงานท้องถิ่นได้ ทรัมป์ขัดจังหวะทันทีน้ำเสียงของเขาแน่วแน่ และไม่อาจปฏิเสธได้พวกเขารอมานานพอแล้ว เราจะไม่ถ่วงเวลาอีกต่อไป ถ้าลินลี่สามารถยืนขอความช่วยเหลืออยู่บนถนนได้เราก็ไม่มีข้อแก้ตัวใด ๆ ที่จะไม่ลงมือทำทันที เมื่อทรัมป์เดินกลับมาที่หน้าบ้านของลินลี่ฝูงชนที่รวมตัวกันได้ขยายใหญ่ขึ้นเขาก้าวขึ้นไปบนขั้นบันไดไม้ที่เสื่อมโทรมหันไปเผชิญหน้ากับทะเลแห่งใบหน้าที่เหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยความหวังที่เฝ้ามองเขาอย่างตั้งใจ ไม่มีครอบครัวไหน โดยเฉพาะครอบครัวของคนที่เสียสละทุกอย่างเพื่อประเทศนี้ควรต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ ทรัมป์ประกาศน้ำเสียงของเขาดังก้องไปทั่วซอยที่เงียบสงบพวกคุณถูกลืมแต่สิ่งนั้นจะจบลงตั้งแต่วันนี้ ข้าพเจ้าสัญญาว่าข้าพเจ้าจะไม่เพียงแค่ช่วยลิลลี่และแม่ของเธอ แต่จะช่วยทุกคนในที่นี้ด้วยกัน เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ไปด้วยกัน การปรบมือเล็กๆกระจายเสียงออกมาทำให้บรรยากาศเงียบสงบเริ่มมีเสียงดังขึ้น น้ำตาเป็นประกายในดวงตาของบางคนในฝูงชน และในครั้งแรกในหลายปี เปลวไฟแห่งความหวังเริ่มปรากฏบนใบหน้าของพวกเขาทรัมป์หันไปที่ลิลลี่ คุกเข่าลงเล็กน้อย และจับมือเธออย่างนุ่มนวลด้วยเสียงที่เบาแต่เด็ดขาดเขาพูดว่าขอบคุณที่มีความกล้าที่จะพูดออกมาคุณไม่เพียงแค่ช่วยแม่ของคุณแต่คุณช่วยทั้งชุมชนนี้ด้วย ข้าพเจ้าสัญญาว่าข้าพเจ้าจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เมื่อทรัมป์ขึ้นรถคาดิลแลควันเขาหยุดชั่วครู่ก่อนที่จะปิดประตูแล้วหันไปหาผู้บัญชาการรักษาความปลอดภัยของเขา จากนี้ไปนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดข้าพเจ้าต้องการให้ทุกทรัพยากรถูกใช้ทันที และจำไว้ว่าข้าพเจ้าจะดูแลทุกขั้นตอนของโครงการนี้ด้วยตัวเองขบวนรถเริ่มขับเคลื่อนช้าๆออกจากย่านแออัดข้างหลังนั้นฝูงชนยังคงอยู่ดวงตาของพวกเขาติดตามผู้ชายคนที่เพิ่งจุดประกายความหวังในชุมชนของพวกเขา แต่สำหรับทรัมป์นี่ไม่ใช่จุดจบ มันเป็นการเริ่มต้นของภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าในไม่กี่สัปดาห์เรื่องราวของลิลี่และการกระทำขององค์ทรัมป์ก็แพร่กระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกาเหมือนไฟลามทุ่งวิดีโอที่บันทึกช่วงเวลาที่ทรัมป์หยุดขบวนรถของเขาเพื่อพูดคุยกับเด็กหญิงคนหนึ่งก็กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียภาพของเขาที่จับมือกับลิลี่ขณะเดินเข้าย่านแออัดโดยไม่สนใจอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนั้นสร้างความประทับใจให้ผู้คนจากทุกวงการชีวิตในทวิตเตอร์แฮชแท็ก Hope for Heroes กลายเป็นที่นิยมทั่วประเทศ คอนอลายอพันนคอนอแชเรืออังราวะขออังลิลีพอรออมอกบเรืออังราวะขออังตะวะเองเกี่ยวยวกบอการาเสียโยโซละและขวามอยากลัมบากที่คราอาบครวทหาราพานสกตออังพเชยโยหนึ่งในข้อวามอคีดาเฮนที่โดดาเดนคีโยนวาลิลี่ไม่ใช่แค่เด็กกหญิงตะวันเลกกเทอากลายอเป็นสัญญลักษณ์สนะคออังคราอาบครวะที่ถูกกลืมอทั้งหมดและว่าเราจะไม่หันหลังให้พวกเขาอีกต่อไปแต่การเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้หยุดแค่เรื่องราวของลิลี่โครงการ Hope for Heroes ที่ทำเริ่มต้นกลายเป็นแคมเปญทั่วประเทศอย่างรวดเร็วการสนับสนุนจากบริษัท บริษัทใหญ่ๆอย่าง Amazon Walmart และ Apple ประกาศการบริจาคหลายล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนกองทุนนี้ความร่วมมือทางการกุศล องค์กรการกุศลชั้นนำในอเมริกาทำงานร่วมกันเพื่อสร้างโปรแกรมสนับสนุนที่จับต้องได้สำหรับครอบครัวทหารผ่านศึกที่ต้องการความช่วยเหลือการบริจาคจากบุคคลครูในเท็กซัสบริจาคโบนัสทั้งหมดของเธอเพื่อช่วยครอบครัวทหารผ่านศึกที่กำลังประสบปัญหาทางการเงินการเคลื่อนไหวนี้ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความกล้าหาญของลิลี่และความมุ่งมั่นของทรัมป์กลายเป็นแสงสว่างแห่งความหวังให้กับครอบครัวหลายพันครอบครัวที่ถูกมองข้ามมานานหลายปี โครงการจากนักเรียน นักเรียนในโรงเรียนมัธยมในแคลิฟอร์เนียจัดตั้งการขับเคลื่อนเพื่อรวบรวมอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆของครอบครัวทหารผ่านศึกฮีโร่ชุมชน ทหารผ่านศึกในโอไฮโอลงสมัครเป็นอาสาสมัครและเพื่อซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวที่ยากจนในย่านของเขาเรื่องราวของลิลี่ทำให้ผมรู้สึกได้อาสาสมัครคนหนึ่งก็เล่าในสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ผมอยากทำส่วนของตัวเองแม้จะเล็กน้อยเพื่อสร้างความแตกต่างลิลี่และแม่ของเธอได้กลายเป็นจุดสนใจระดับชาติพวกเธอได้รับการเชิญให้เข้าร่วมในรายการโทรทัศน์หลักๆเพื่อแบ่งปันเรื่องราวและแสดงความขอบคุณแก่ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในการสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์แม่ของลิลี่สะท้อนความรู้สึกว่าฉันเคยเชื่อว่าเราจะไม่มีโอกาสมีชีวิตปกติแต่ตอนนี้ฉันเห็นความหวัง ไม่ใช่แค่สำหรับฉันและลูกสาว แต่สำหรับครอบครัวอื่นๆอย่างเรา เพื่อเฉลิมฉลองความคืบหน้าของการเคลื่อนไหวทรัมป์ได้จัดงานพิเศษที่ทำเนียบขาวเพื่อให้เกียรติครอบครัวทหารผ่านศึกและยกย่ององค์กรและบุคคลที่มีส่วนร่วมในแคมเปญ Hope for Heroes งานนี้ไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง แต่ยังเป็นการยืนยันพันธกิจในการสร้างอนาคตที่สดใสสำหรับครอบครัวทั่วประเทศ ในการกล่าวคำปราศัยกับผู้เข้าร่วมงานหลายร้อยคนทรัมป์พูดด้วยความมั่นใจลิลี่คือลูกสาวที่กล้าหาญและเรื่องราวของเธอได้เปลี่ยนแปลงวิถีที่เรามองถึงความรับผิดชอบต่อผู้ที่ได้เสียสละเพื่อประเทศนี้ วันนี้เรามอบเกียรติให้กับครอบครัวทหารผ่านศึกแต่ที่สำคัญกว่านั้น เรามั่นใจว่าเราจะไม่ปล่อยให้พวกเขาต้องทนทุกข์ในความเงียบอีกต่อไปทรัมป์เรียกร้องให้มีการสนับสนุนจากชุมชนต่อไป เราทุกคนสามารถทำอะไรบางอย่างได้ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือมาร่วมกันสร้างอเมริกา ที่ไม่มีใครถูกลืม ระหว่างงานลิลลี่และแม่ของเธอได้รับเชิญขึ้นเวทีในชุดเดรสขาวเรียบง่ายลิลลี่ลังเลชั่วขณะก่อนที่จะพูดเสียงของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นฉันไม่เคยคิดว่าป้ายกกระดาษแข็งเล็กๆจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ฉันแค่อยากช่วยแม่ของฉันแต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าเมื่อเรามีความกล้าที่จะยืนหยัด เราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ ขอบคุณคุณทรัมป์และขอบคุณทุกคนที่ช่วยครอบครัวของฉันและครอบครัวอื่นๆมากมายผู้ชมปรบมืออย่างดังสนั่นเสียงปรบมือก้องไปทั่วห้องหลายคนในฝูงชนเช็ดน้ำตาออก เพราะได้รับแรงบันดาลใจจากความจริงใจและความกล้าหาญของเด็กหญิงตัวเล็กๆขบวนการ Hope for Heroes ยังคงขยายตัวออกไปรุกล้ำไปยังครอบครัวทหารผ่านศึกและกลุ่มชุมชนที่ด้อยโอกาสอื่นๆรัฐต่างๆทั่วประเทศเริ่มนำโปรแกรมการช่วยเหลือที่มีประโยชน์มาใช้ตามแบบอย่างของโครงการนี้ผู้วิจารณ์โทรทัศน์คนหนึ่งกล่าวว่า เป็นครั้งแรกในหลายปีที่เราได้เห็นความสามัคคีที่แท้จริง Hope for Heroes ไม่ใช่แค่ขบวนการแต่เป็นการฟื้นฟูความรับผิดชอบต่อสังคมและความเมตตา ขบวนการนี้ไม่เพียงแต่ให้ชีวิตใหม่กับลิลลี่และแม่ของเธอ แต่มันยังนำความหวังมาสู่ครอบครัวหลายพันครอบครัวทั่วอเมริกา แต่ทรัมป์เข้าใจดีว่าการเดินทางนี้ยังไม่จบเขามุ่งมั่นที่จะทำให้มั่นใจว่าไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังหลายเดือนต่อมา โครงการ Hope for Heroes ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั่วประเทศ ครอบครัวทหารผ่านศึกหลายพันครอบครัวได้รับการสนับสนุนที่สำคัญ ตั้งแต่ที่อยู่อาศัยและบริการสุขภาพไปจนถึงโอกาสในการทำงานเรื่องราวแห่งความหวังและการเปลี่ยนแปลงท่วมท้นสื่อก่อให้เกิดแรงบันดาลใจและทำให้ใจคนทั่วประเทศอบอุ่นในเช้าวันหนึ่งที่สดใสทรัมป์เป็นประธานในพิธีเปิดอนุสรณ์สถานแห่งชาติที่เนชั่นแนลมอลล์เพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารที่เสียชีวิตและครอบครัวของพวกเขาช่วงเวลานี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงการยอมรับในความเสียสละแต่ยังเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นที่ยั่งยืนในการยกย่องผู้ที่ให้ทุกสิ่งเพื่อประเทศของเราอนุสรณ์สถานนี้มีการออกแบบที่มีความหมายลึกซึ้ง รูปปั้นบรอนซ์ที่แสดงถึงทหารคุกเข่ากุมมือของลูกสาวตัวน้อยแสดงถึงการเสียสละ และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนของครอบครัวคำจารึกบนฐานของรูปปั้นเขียนว่าพวกเขาให้ทุกสิ่งและตอนนี้เราต้องทำให้มั่นใจว่าพวกเขาจะไม่มีวันถูกลืมลิลลี่และแม่ของเธอได้รับเชิญให้ขึ้นเวทีกับทรัมป์ในขณะที่เปิดเผยรูปปั้นเสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมกับน้ำตาของผู้คนที่รวมตัวอยู่ ขณะที่ภาพที่ทรงพลังนั้นปรากฏต่อสายตาของทุกคนทรัมป์ก้าวไปที่โพเดียมเสียงของเขามั่นคงและเต็มไปด้วยอารมณ์วันนี้เราไม่เพียงแค่เปิดเผยอนุสรณ์สถาน เรากำลังสลักคำเตือนลงในหัวใจของชาติของเราว่าผู้ที่เสียสละเพื่อประเทศนี้สมควรได้รับความเคารพอย่างสูงสุดและครอบครัวของพวกเขาสมควร และได้รับอนาคตที่คู่ควรกับการเสียสละของพวกเขาลิลี่สอนข้าพเจ้าบทเรียนสำคัญความกล้าหาญไม่แบ่งวัยและความหวังสามารถส่องสว่างแม้ในสถานที่มืดมิดที่สุดการเดินทางนี้ จะไม่จบแค่นี้เราจะยังคงยืนหยัด เพื่อทุกครอบครัวทหารผ่านศึกและสำหรับทุกคนที่ให้ทุกสิ่งเพื่อชาติของเรา เสียงปรบมือดังขึ้นเรื่อยๆและฝูงชนยืนขึ้นให้การต้อนรับเมื่อทรัมป์ก้าวออกจากโพเดียม เขาชี้ไปที่ลิลี่อย่างอบอุ่นให้สัญญาณให้เธอพูด เด็กหญิงตัวน้อยก้าวขึ้นไปข้างหน้าในชุดขาวเรียบง่ายดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแม้ว่าจะมีความลังเลบ้างเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจดังไปทั่วฝูงชน ฉันแค่เด็กหญิงตัวเล็กๆสิ่งที่ฉันอยากทำก็แค่ช่วยแม่ของฉัน แต่ขอบคุณคุณทรัมป์และทุกคนที่นี่ ฉันได้เรียนรู้ว่าแม้การกระทำเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ขอบคุณที่ไม่เพียงแต่ช่วยแม่และฉัน แต่ยังช่วยครอบครัวอื่นๆอย่างเราทุกคนในลานกลายเป็นผู้ชมที่ยืนปรบมือเป็นเวลา หน้ากระจกร่างกายคล้ายคลื่นเสียงการปรบมือและเสียงเชียร์ไหลหลั่งไปทั่วฝูงชนหลายคนเช็ดน้ำตาที่เต็มใบหน้าเพราะได้รับแรงบันดาลใจจากคำพูดของเธออนุสรณ์สถานกลายเป็นมากกว่ารูปแบบทางกายภาพมันยืนเป็นสัญลักษณ์ที่คงอยู่ของขบวนการ Hope for Heroes ด้วยแรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณของมันรัฐต่างๆทั่วประเทศ เริ่มดำเนินการโปรแกรมสนับสนุนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโครงการนี้ นำความหวังมาสู่ผู้ที่ถูกลืมไปนานทรัมป์ยังคงดูแลการดำเนินงานของกองทุนส่วนตัว เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อกระตุ้นและสนับสนุนการมีส่วนร่วมจากชุมชน ผู้สื่อข่าวสรุปได้อย่างทรงพลัง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความเมตตาของผู้ชายคนหนึ่ง แต่มันคือเรื่องราวของวิธีที่เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ไม่มีสิ่งใดนอกจากป้ายกระดาษแข็งเรียบๆเปลี่ยนแปลงชาติทั้งชาติได้เรื่องราวนี้เป็นเรื่องสมมติแต่ข้อความของมันเป็นเรื่องจริงทั่วโลกมีผู้คนเหมือนลิลี่หลายล้านคนที่กำลังรอความช่วยเหลือจากเรามาเริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆเช่นการบริจาค การอาสาสมัคร หรือแค่แชร์เรื่องราวนี้เพื่อกระจายความหวังวิดีโอจบลงด้วยคำเรียกร้องจากใจ หากเรื่องราวนี้กระทบใจคุณ กรุณาแชร์ให้ครอบครัวและเพื่อนของคุณอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อช่วยเราแพร่หลายเรื่องราวดีๆของความเมตตาและมนุษยธรรมทุกการแชร์คือประกายแห่งความหวังทุกการกระทำคือก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ เรื่องราวจบลงด้วยข้อความที่ชัดเจนและทรงพลัง ความสามัคคีและความเมตตาสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้แม้จากการกระทำที่เล็กที่สุด